มอร่อยอร่อยบ่ายเจ็บ เพื่อนๆเราจะมาปรุง อันนี้เป็นน้ำซาวข้าวผสมกับข้าวที่3 วันก่อนที่เขามันบูดนะครับ แต่เขายังไม่ได้เน่านะ เรามาแช่เขาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนแล้วก็เอาน้ำผักดองใส่ไปในนี้ด้วยนะครับเพื่อน แล้วเราก็จะมาปรุงรสเขานะครับเพื่อน ปรุงตามใจชอบนะครับเพื่อนสิ่งที่ลืมไม่ได้คือน้ำตาลนะครับ ใส่ลงไปเลยน้ำตาลทรายแดงนะครับเพื่อน เป็นอาหารของจุลินทรีย์ ที่ดีที่สุด ผงชูรส1 ช้อนนะครับเพื่อน น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า1 กระบวย ปรุงรสตามใจชอบนะครับเพื่อน แล้ววันนี้เราจะเพิ่มเข้ามาอีกก็คือกะปิ เราจะใส่กะปิไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวอันนี้เขาจะเสียเอาใช้มือดีกว่า นี่นะครับเพื่อนๆประมาณเนี้ย อะไรให้เข้าๆกัน เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับเพื่อนๆแป๊บนึง กลัวกะปิจะเสีย กะปิจะเป็นกะปิระยองนะครับเพื่อน เนี่ยครับคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เราจะมาทำการราด ไอ้นี้ที่เราหมักไว้แล้ว1 วันนะครับ เขาเรียกว่า ทำปุ๋ยหมักจุลินทรีย์นั่นเองนะครับเพื่อน ปุ๋ยหมักชีวภาพก็ได้นะครับ นี่นะครับ คนให้กะปิเขาละลาย มันไม่ละลายแล้วอาจจะเบี้ยวนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆบี้ บี้กะปิให้ละลาย แล้วก็ไปล้างมือ เนี่ยละลายดีแล้วนะครับเพื่อน เราก็จะตักราดไป อันนี้เราใส่เศษอาหารไปแล้วนะครับตอนเช้าเนาะเป็นอาหารที่เราทานไม่หมด เราจะทำเป็นชั้นที่3แล้วนะครับเพื่อน ชั้นที่เราจะหมักไว้ประมาณเดือนหนึ่งนั่นแหละครับเพื่อน แล้วเราก็จะมาตรวจดูดินกันเนาะ ชั้นสุดท้ายเลยก็คือดินนะครับเพื่อน น้ำเขาจะหอมมากเลย นี่ครับ ราดไปเลย เปิดน้ำ ล้างมือ ล้างถัง นี่ไปเก็บก่อนนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาดินมากลบอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อน นี่ครับ ดินกลบอีกชั้นหนึ่ง ดินกลบเป็นสองชั้นแล้วนะครับเพื่อน เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมากลบอีกเป็นชั้นที่สี่ เราจะทำทั้งหมดสี่ชิ้น แต่เราจะต้องมีเศษหญ้า เศษฟางเศษหญ้าก่อนนะครับ เพราะหัวกับสิแตกเพราะหัว รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับเพื่อน เอาสิ่งเจือปนออกให้หมด รดน้ำให้เขาชุ่มฉ่ำไปเลย ปล่อยน้ำไว้อย่างนี้ครับเพื่อนๆ เราก็จะเก็บอุปกรณ์ของเรา กระป๋องไว้ตรงนี้ รดน้ำให้ทั่วถึงเลยนะครับ รดน้ำให้เขาฉ่ำไปเลย นะครับเพื่อน เทม เทม เทม